ละคำนางเอ๋ย เดี๋ยวนี้ลูกใหญ่แล้วสติเพศความเต็ม บ่มีเผ็ดมีเค็ม คืนคมอารมณ์ร้อน สั่งสินอนเดียวแรงแรงหายใจเป่าลูกแม่เอ๋ย พ่อกับแม่นี่ก็หวังพึ่งเจ้าบาดยามเฒ่าดอกแก่กาย สั่งสินอนได้ดูอยู่คือปูกามโคง ฝูงญาติวงพี่น้องสิมองหน้าดอกเบิงไผ คิดบางแน่ตั้งแต่เขาก่อนกี่ 17 ปีล่วงได้พ่อเจ้าใส่ไล่ขาด ละแม่ไปใส่พ่อคอยลัดไปวัดว่าพ่อนำเตือน ขอจับมือใบท้ายขอจับแขนใบไหล่ เว้าคนอื่นกะบ่ได้ เพราะปานสร้างดอกทวงนาง เพราะปานสร้างดอกทางดัง และเพราะปานตั้งติดแถวแล้วขอคำน้ำกินไก่ บาดลูกสาวทั้งคน สั่งมาทนอยู่ได้ โอ้ย บ่คือแถม แม่นพอมันคมในสวง โอ้ย โอ้ย ละนา